สวัสดีครับพี่น้องปองไป เอฟ ซี สุภูสุคน พบกับสิงกระชากวิญญาณอีกตามเคย จ้าน้อยรับหน้าที่เฮ็ดอ้อยอีกแล้วครับ มื้อนี้มาฝายโคกกระปุกครับสายแว่นครับมื้อนี้ สายแว่นสายแว่น นี่มื้อนี้มีผู้แลนตามครับ <laughs> มื้อนี้มีผู้แลนตาม ไปบ่ไปบ่เพิ่นว่า <laughs> นำมาใหม่ ไปครับฮะอันไหนก็ไอ้
ถ้าคุณเป็นตะตกอยู่เลย
ทางใด
ค่ำ
แม่นอยู่ทางประคำ
เขาปล่อยน้ำมาอีกเลย
แม่นบ่
อืม
เอาเดี๋ยวลองเบิ่งมึงนี่ก่อนครับ
มาแล้วครับแต้มแรกครับ
อ่า เรียนน้ำก้นหมูมาได้ป่าเสียเนาะ <laughs> เงี้ยมันแสบครับเงี้ยมันแสบ <laughs> มาแล้วครับ
เอาละครับ
จ้าหน่อยของใหญ่ครับ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆเบ็ดติดของนายุงยั่วกันนี่ <laughs> ยิ้มเปื่อยๆ เอา มารุ่นมูกับจัดน้ำเขาแล้วครับนี่
เอาจัด
พญาสิงโกนหนวดแล้วครับมือนี่ <laughs>
เออ สนุกกันเว้ย
เออแตะกอนมามันโจร <laughs> อ่าจัดน้ำมูแล้วครับ
ลงล่างก็ได้
ไม่แล้วครับคนหมันตามทุนแหละ อ่า
ไปเลยครับ
อย่าให้เราแก่เบ็ดได้ <laughs> เบ็ดของ
ไปเลยตาพวกเขาจ้า
เติมข้าง พ่นน่ะเสบียงเพิ่นน่ะ พญาสิงห์มารุ่นหมู่ <laughs> เสบียงเพิ่นน่ะ
บ่แม่น
เอ อ
ร่างกายเลยนี่
เอาบ่โอ้ล่างเจ้าบ่นี่โอ้คือหลงร่างว่ะ แว่นครับแว่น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 มอไซค์ครับ เบิ่งไหมเบิ่งไหม
เฮ้ยมา
เบิ่งไหมครับเบิ่งไหม นี่ ไม้คอสามปากครับ น้ำตื้นๆนี่นี่แต่ว่าเบ็ดมันติดรูโพดครับ แต่ละปลา ปลาเขาอยู่ใส่ เบื้องปลาเนี่ย นี่ครับโอ้มีแต่งามๆเลยเสียดายเบ็ดติดรูโพดครับ ไปครับไปต่อครับสิงต่อครับ น้ำมาท่านหอดหวะ น้ำมาท่านหอดมั้ง
ไปไหนผมดู
แม่นเบิดหรอวะ ไอ้ยะ น้ำเขาเบียงออกให้หน้าบ่ เอ้ามันสิไหลเลยตัวนี้ เขาตันน้ำไว้ได้นี่ มันสิไหลแล้วป๊อบ เนี่ย น้ำซอดมาแล้วนี่ นั่นแหละครับฝายน้องหมี ลงอ้อยเรียบร้อย อ้อย น้ำกับพ่อได้อยู่ครับ คาราวาน คาราวานสายแว่นมือนี่ ติดตามชมครับ มาอีกแล้วครับพ่อจะมาหอดดึงก้อนหมูเลย โอ้ <laughs> นี่นี่ของป่าเรา มันครับมันมันเงียมันแสบครับเงียมันแสบ เงียมันแสบ เรื่องครับพี่น้อง ไปบ้านโคกงิ้วตัวล่างครับ ถามมาหอดแล้วมาแล้วบ้านนี่ พูดนะ อันนี้ห่างไฟขอบปูนนี่ครับนี่เบิ่งมันหล่นมาเดียว พูดนะ วาย ย่างจังเลยน้ำ อันนี้มันเป็นไฟกระโดดไฟช่องช่องช่องนะครับ เฮีย เจ้าพวกผมที่ประตกปลาอยู่บางใดวันเปียง เอาครับติดตามชมครับ
มาแล้วแดดมาแล้ว
สิงกระชากวิญญาณครับ <laughs> พญาสิงเลยดึงน้ำหมูแล้วครับ ทอรอดครับผมทอรอด ทอรอด โอ้ยบ่เห็นดอก
ยังเห็นเถอะ
นี่ซองลงน้ำเถอะ
โดนโดนเทียนึงเลย
นี่ เออแต่ละคน
เมื่อของก็เขาจ่าเดี๋ยว
เออ มาเลยแต่คนไทย นี่ป่าจ้า <laughs> ครับไม้ทอรอดครับ ชาน้อยซับเอาซับเอาน้ำไหลดีลิตครับ น้ำไหลคือยังทอพญกล้วยนั่นแหละครับ
ใหญ่พอยังสวยบ่มีสายเลย
<laughs> นี่ น้ำไหลเอื่อยๆครับ พอรอด โคกประเดียบ เอาแล้วครับพญาสิงห์อยู่มาได้ <laughs> พญาสิงห์มาได้ซิดน้ำเขา แต่จ้าหน่อยซิดเพื่อนไหนยิ้มปุยปุยอยู่ ได้เวลาเมื่อบ้าน ปลากระโตงามอยู่ครับแต่ว่ามันกินห่าง น้ำลำมาดก็แห้งครับน้ำลำล่องๆก็เบา เอาแล้วครับจะเก็บไก่แล้ว เวลาเมื่อแล้วครับ
ไปไปทอด
<laughs> เก็บไก่ไปทอดไปสั่นจ้าว่า โอเคครับผม พอได้ต้มครับมือนี้ สิงกระชากวิญญาณครับแก้ว